โอเคครับผมมาต่อกัน อี พี ที่สองของงานชิ้นที่สองนะครับ เป็นงานไม้ขนุนนะครับ ขนุนทอง สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการ เอา เหล็กหรือวัสดุนะครับที่มีความบาง แหลมนะครับ มาเคลียร์ฝุ่นผงที่ติดอยู่ตามซอกตามลายล่องลายนะครับของชิ้นงานนะครับ เพราะว่า ชิ้นงานที่ผ่านการแกะแบบละเอียดออกมานะครับ มันมันจะมี ฝุ่นมีผงของไม้นะครับ เข้าไปติดอยู่ตามซอกตามหลืบตามร่องตามขอบต่างๆนะครับ จึงจำเป็นต้องใช้วัสดุนะครับในการ เคลียร์ออกเก็บรายละเอียดให้ให้ให้หมดนะครับ และก็ ใช้กระดาษทรายขัดเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ที่มี ฝุ่นผงเป็นขุยไม้นะครับ เนื่องจากไม้ขนุนทองเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง และไม่เนื้อไม่ละเอียดมากนะครับ ก็เลยมี ขุยของไม้นะครับ ก็จำเป็นต้องใช้กระดาษทรายนะครับ ในการเก็บรายละเอียดแล้วก็ตามขอบนะครับ ตามขอบต่างๆ ก็จะเก็บรายละเอียดโดยกระดาษทรายละเอียดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีลักษณะที่เป็น คลื่นนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้ กระดาษทรายนะครับ เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ